อะไรนะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอ็น ไอ ซี อี ที วี โอ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้จะมาเล่น Minecraft ในซีรีส์ Hard NPC เย้ ตบมือรออะไรโอเค ก็คืออันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ โอเคทำมาสุ่มสีกันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าปรับไปใช่ไหม มาสุ่มสีก่อน เอาเป็นตัวเลขนะครับ เอ่อผมเลือกผมชอบคนเลขชอบเลขสี่ สี่ห้าหกเจ็ดโอเค ไหน Create World อ้าวลืมบอกเรามีสามารถสุ่มสีได้สองรอบเท่านั้นนะครับ ดูสิ อ่ะอันนี้ผมใส่ texture pack นะครับ โอเค ไหนขอดูภูมิประเทศก่อนว่าตรงกับที่ผมต้องการหรือเปล่า แค่เกินมา เฮ้ย เฮีย ไม่ตรงนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป หมุนกาชาทุยไปส่งกันรอบเลย เย่ อ่าเดี๋ยว เราจะไปสุ่มกันแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้คือผมมารู้เรื่องสีนะครับ งั้นลองเอาเป็น เลขหนึ่งไหม พอเกิดที่ดีๆ โอเคหนึ่งสามตัวนะคะ โอเค Here is world เย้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  จะมีบางช่วงที่ผมตัดออกไปนะถ้าคลิปปัญญาไปอ่ะ โอเค โอ้โห ก็ดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วแบบ อ้ายอ้าเจอ seed แล้ว เจอ seed แล้ว ทุกคนครับเมื่อกี้ไป replay แล้ว นี่ครับ seed นี่นะ ถ้าคนรู้แล้วก็ขอโทษ โอ้ seed ประสาทเอาเย่เอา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 เย่ ดูสิมันสวยงามมากๆเลย เนี่ย อึเอือเจ็บ โอเคเราไปเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่านะครับ นี่เพลงเกมปะ โหจะดังอยู่แล้ว โอเคนะครับ เออผมอยากมาถามท่านผู้ชมเหมือนกันว่า จะไอ้นี่ไหมผมจะกะจะทำ ช่องสำรองนะฮะโอเค คือจะทำเหมือนแบบช่องเนี้ยแบบยังไงมีปัญหาเออแบบ อย่างช่องนี้เป็นปัญหางูอย่างนี้เออ จะได้มามีช่องใหม่ ดีไหม ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าดีก็เมนไว้นะครับ โอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว ผมจะอัดไม่เกินห้านาทีนะแล้วนี่ก็ปาไปสามนาทีแล้วนะครับ คลิปมันจะสั้นนะฮะ เพราะ ทุกคนน่าจะรู้แล้วเพราะโรงเรียนทุกคนน่าจะเปิดแล้วนะ ถ้าถามนะฮะว่าผม ยังไงผมไม่ว่างอ่ะโอเค อืม สามนาทีแล้ววันนี้ก็ย่ำๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือมาบอกไอ้นี่ครับชื่อ นะครับแล้วก็มาลองเฉยๆโอเคนะ เดี๋ยวจะมีภารกิจนะครับผมคิดไปแล้วถ้าผมไม่ลืมซะก่อนนะแจ๊ะแจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ ปุ๊บปุ๊บ เออนี่ปรับ อ๋อสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวผม ก็จะไป ถ้าผมอัดวันนี้ใช่ไหมดีไม่ดีคลิปอาจจะได้ออนตอน เมื่อพรุ่งนี้ก็ ตอนเย็นนะครับโอเค อะไรเสียงอะไรติ้ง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  อ่ะขุดประมาณนี้ก่อน ต่อ น่ะ โอเค ขุดไปเยอะๆเลยโอ้ยทำไมเวลามันเร็วจุงนะ อืม ตับตับ ห้าสิบห้านาทีแล้วเออแล้ว ขอคราฟของแล้วก็ ทำนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพื่อไม่ให้มีมอนเคอร์มีมอนเปอร์มีมอนสเตอร์แต่ถูกแล้ว โอเคมาโจมตีเราได้ เราจะขังตัวเองไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวขอครัดก่อนครับโอเคครับก็ ประมาณนี้นะผมก็จะขังตัวเองไว้ในนี้ เพื่อความปลอดภัยผมจะขุดลงไปชั้นหนึ่ง นี่ แล้วก็ตามแบบนี้นะ โอเค อ่าแค่คลิปนี้มันอาจจะสั้นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำให้คลิปผมทำต่อๆไปนะครับแต่เออหรือบอกไปขอโทษนะครับที่ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปแต่ผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะเจ๊ะๆบ๊ายบาย